คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองพาเพลิน V ห้า นะ เอาเป็นว่าบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้ลุงไม่ได้ไปไหนนะ เดี๋ยวขอมาลองเล่นแจ็คนักล่ายักษ์หน่อยแล้วกันนะ อีกหนึ่งเกมของค่าย PG นะ มาดูกันว่าลุงจะฆ่ายักษ์ตัวนี้ได้ไหมนะ เดิมนะ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้เล่น หรือทำตามตอนนี้มาเป็นกำลังใจให้ก่อนดีกว่า แม่งเอ้ย เห็นถั่วเห็นไข่ไก่ไข่เป็ดนี่เหมือนจะง่ายนะ เอาจริงยากชิบหาย ไป สี่สิบ สามสิบ หมุนก่อน เดี๋ยวจบ สามสิบ หมุนนี้ขอซื้ออย่างเดียวนะ ลองปั่นก่อน ปั่นดูอะไรนิดๆหน่อยๆข้างนอกก่อน วายมาเชื่อม ปึ๊บ จะไข่จะยืดได้หมดนะ สำหรับลุงให้มันมาเหอะ เกมนี้มันใช้การคำนวณจากซ้ายไปขวานะ ถ้าสัญลักษณ์เดียวกัน มีอยู่ช่อง อู้ตรงนี้สวยช่องหนึ่งสองสาม ส่วนต้นถั่วนี่คือยืดช่องนะ มันจะมีถั่วกับไข่ มั้งถ้าจำไม่ผิดไข่นี่จะทำให้เพิ่มจำนวนการตัวคูณ คำนวณน้อยมากข้างนอกตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วไปลุ้นข้างในกัน โอ้โหเป็ดกูมา โอ้โห ได้แต่ถั่ว กูอยากได้ตัวคูณมากกว่า เออ ติดมาแต่ถั่วเว้ย อีกห้าหมุน วายอย่างเยอะอะ วายอย่างเยอะติดถั่วอีกแล้ว แม่งไม่ได้ตัวคูณเลย มีวายไม่มีคำนวณจ้า อู้ยักษ์กูก็มา วายเชื่อมมาอีกสองช่องมีคูณมาหนึ่งสวย ปั๊บคำนวณมาอีก คำนวณขออีก แม่คำนวณมาอีก มีคูณมาอีกสองเป็นสาม เป็นสามเป็ดลงหนึ่งมา เป็ดลงสอง วายเชื่อมเป็ดติดมาด้วย เอาไว้ร้อยเจ็ดสิบหกคูณสาม ปรับเข้าไป เออ โผล่มานิดนึง ปั๊บมาไม่มีช่องให้ลุ้น หากันต่อ สุดท้าย แม่ไม่ติดโอเคไปไปลองซื้อกันเลยขอซื้อครั้งละพันห้าดีกว่า เป็นยี่สิบ ไป ข้างในดีกว่าข้างในสนุกกว่าสิบสองหมุนมั้งถ้าจำไม่ผิดเกมนี้ สิบสองหมุนจริงด้วยโอเคไป ลุ้นกันนะขอให้ตัวคูณมาเยอะๆไว้ก่อนนะจะคำนวณมาไม่มาแต่ขอตัวคูณก่อน แม่งดอกแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นดอกสองลุ้นสองช่องคูณมาหกมาก่อนปั๊บคำนวณมาอีกเออสามสั่งคูณหก ปั๊บไหลต่อไหมแหมนะแถวสองไปไหน เออเปิดหัวมาสวยเปิดหัวมาสวยหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก อยู่ข้างนอกเงียบเหงาพอเข้าข้างในมาถึงเดือดเลยตั้งแต่ไม้แรกๆปั๊บ ไม้แรกเลยไหมว่าปึ๊บคูณเยอะไหมอุ้ยคูณหกมาเหมือนเดิม ปึ๊บคำนวณมาต่อไหม วายเชื่อมสวยมียักษ์ซะด้วยโอ้โหสามห้าหนึ่งคูณหกคูณกัดจะโอ้ไม่ใช่คูณหกสามพันกว่าแล้วตอนนี้สามสี่พันสามสี่พันปั๊บมาต่อมาต่อไหลมาปึ๊บปึ๊บคูณยี่สิบสี่จบแล้วจบแล้วแบบนี้เกมแล้วโอ้โห เลือกเกมอะไรมาเล่นวะเนี่ยวันนี้แม่งดวงดีเหลือเกินนะ ดวงดีเหลือเกินนะ เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทเป็นไงล่ะแจ็คกูตียักษ์ตายเลย ตียักษ์ตายเลยนะอีกสิบหมุนยังตายไม่เต็มที่ตีอีก กูจะตีอีกมาอีกไหม เออเอา แม่เงียบอยู่เงียบอยู่ แม่งตายไม่มีชิ้นดีเลยตีแบบนี้ ตีหมุนสุดท้ายเอ้ยคำนวณมาหน่อยกูว่ายังอยากได้อยู่นะ โอ้โหมึงตีครั้งเดียวมึงก็เลิกตีเลยเหรอวะ สุดท้าย แม่ตีครั้งเดียวหายไปเลย บวกมา เก้าพัน กว่าบาท ซื้อต่อที่เดิมเลย ซื้อที่เดิมเลยแต่แม่งกูมั่นใจว่าไม่จ่ายว่ะ แต่ขอลองซื้ออีกครั้งหนึ่งไป โอ้โหพันห้ามึงล่อถ้าแบบ ไม่ต้องให้คิดหน้าคิดหลังเลย ขอเล่นสนุกสนุกอีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลุงจะไปเล่น Lucky Time ต่อดีกว่านะถ้ามันจ่ายแบบนี้แล้วขยับสิอยู่ทำไม อยู่ทำไม ปึ๊บไหลมาแม่ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ ขยับก่อน แบบนี้นะถ้าตัวคูณแบบนี้คือลุ้นไม้ไหนก็ได้ไม่ต้องไปลุ้นตัวคูณสะสมนะเพราะว่าไม่ได้ใช้ ทุกไม้มีลุ้นนะถ้าลักษณะเกมแบบนี้ ปั๊บยังขยับอยู่คูณหก สิบแปดคูณแปด ชุดใหญ่หน่อยดิวะเออชุดใหญ่แบบนี้เนี่ยโอ้โหคูณกระจายอีกแล้วเจ็ดสิบหก เจ็ดร้อยหกสิบ พันสี่ยังขยับอยู่โอ้ยังไม่จบ ยังไม่จบอือหือเอาดิพันกว่าอีกรอบหนึ่ง พันแปดร้อยสี่สิบแปดแม่งคูณมาสักขนาดนั้นจ่ายกระจายดิวะ โอ้โหเจ็ดหมุน สองหมื่นไปละคำนวณมาอีกคูณเยอะไหมคูณแปด สี่หกแปดป๊าบไหลมาอยากได้คำนวณอีกแม่ อยากได้คำนวณกับตัวแพงๆมั่งนี่ห้าหมุน เป็ดแม่งไม่ออกสักตัวหนึ่ง ออกแต่สัญลักษณ์ตัวถูกๆโอ้โหคูณสี่น้อยไปอ่ะไม่ชอบไม่ชอบ คูณน้อยไปไม่โอเคอ่ะ ปั๊บเออคูณหกก็ยังไม่โอเคอ่ะคำนวณก็น้อยด้วย อึ๊บแม่ไม่ติดเว้ย สามหมุน ขยับแม่ยังน้อยอยู่สองหมุน ยังน้อยอยู่หนึ่งหมุน ยังน้อยอยู่สุดท้าย นั่นไงล่ะเอ้ยยังดีนะที่มีมาหนึ่งไม้ทำกำไรให้อยู่นะ เดี๋ยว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 ขั้นโฆษณาแป๊บหนึ่งเชื่อลุง ขั้นโฆษณาแป๊บหนึ่ง อยู่ข้างนอกสักสามสิบหมุน อยู่ข้างนอกสามสิบหมุนรอแป๊บหนึ่ง มึงต้องขั้นโฆษณาเดี๋ยวค่อยแวะกลับไปซื้ออีกครั้งหนึ่งลองมาหากินกันข้างนอกดูแป๊บหนึ่ง อุ้ยวายอย่างสวยแม่งทำไมข้างในมึงไม่ใส่วายไปด้วยวะ เออถ้าข้างในมีวายนะจะจะจะแบบโกงไปเยอะไปไหมวะ แม่งตัวคูณก็กระจายนะถ้าใส่วายไปอีกนี่ชิบหายเลยนะนั่น อุ้ยมีลุ้นมีลุ้น ติดฟรีมาข้างนอกนี่กูจะยิ้มเลยนะเบ็ดสี่สิบสามพันอยู่นั่นนั่น ปั๊บเอาดิเผื่อติดข้างนอกใครจะไปรู้จริงเปล่า ปั๊บมา โอ้โหติดแต่ตัวยืดกูอยากได้ตัวคูณ สวยอุ้ยคูณหนึ่งยังน้อยไปอยากได้อีกอ่ะ อยากได้อีกแม่คำนวณไม่มี วายไม่มีคำนวณ ห้าหมุน อือหือหัวใจ เดี๋ยวซื้ออีกครั้งหนึ่งพอละ ซื้อเบ็ดยี่สิบเหมือนเดิม ขอลองอีกครั้งหนึ่งขอลองอีกครั้งหนึ่ง เผื่อมันจะมาอีกแก้เคล็ดแล้วโดยการมาปั่นข้างนอกทิ้งไปก่อนนะแล้วก็ลองซื้อทันทีนะ ไปสิบสองหมุนเหมือนเดิม สุดท้ายพอละอย่างน้อยๆมีกำไรแน่นอน แปดพัน ตอนนี้ จะครบหมื่นไหม ลุ้นกันดอกนี้เอาวะ จะจ่ายไหมก่อนปัญหา PG มันชอบอยู่แบบนี้แหละ อุ้ยคูณมาสองสี่หกแปดปั๊บ คำนวณมาต่ออย่าพึ่งหยุดอย่าพึ่งหยุด สิบ อือหือโคมไฟไปไหนก่อน อย่างเยอะไอ้เหี้ยไม่ติดแปดหมุน มากันต่อคูณโอ้โหคูณสิบ คูณสิบมาเลย คูณสิบมาสองร้อยสี่สิบคำนวณมาก่อนอย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบมาก่อน อือหือหัวใจเหี้ยกูอยากได้สัญลักษณ์ที่มันไม่ใช่พวกสัญลักษณ์อะอยากได้เป็นตัวอักษรรูปภาพมั่งเออ ใช่แต่ตัวถูก อย่างเงียบดิสามหมุนพันห้ากักแล้วกักแล้วมึงกักแล้วโอ้ยคูณกระจายแล้วคูณกระจายคำนวณมาอีก ไม่เอาแล้วพวกสัญลักษณ์อยากได้รูปภาพ โอ้โหอยากได้รูปภาพมั่งอ่ะไม่เดือดเลยอ่ะพอไม่เป็นรูปภาพ ยังนิ่งอยู่อีกอยากได้เดือดเดือดอ่ะลูก ยังไม่เดือดสี่สิบ โอ้โหสุดท้าย ไม่มีคำนวณพอละ เก้าพันนี่ถ้าไปต่อยิ่งหายว่ะมันจ่ายเยอะแค่ครั้งเดียวนะหลังจากนั้นจ่ายกระปิดกระปอยมากเลยนะ โอเคไปเดี๋ยวอาจจะขำๆก่อนฟุตบอลเตะอาจอีกหาอีกสักเกมเล่นนะเพราะว่าบวกมาวันนี้ก็สองอู้หลายหลายหลายบาทแล้วนะเพราะว่าในช่อง X Twitter ลุงก็บวกเยอะอยู่นะลองตามดูแล้วกันว่าบวกอะไรยังไงมั่งบอกเลยวันนี้วันดวงดีชิบหายเลยนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะสนใจก็กลุ่มก็คอมเมนต์แรกนะจ๊ะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย